สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่เรื่อง เรื่องแรกเลยครับวันนี้ หยวกเน่าก็ได้ออกมาพูดนะครับ เรื่องอะไรครับ เรื่องป่าสงวน
นี่นะคะไม่ได้บุกรุกป่าสงวนค่ะ มันคือการสวมสิทธิ์ค่ะนะ มันเป็นแบบนี้ หยุดได้หยุดซะนะเลิกได้เลิกซะนะ คุณใส่ร้ายนะคุณใส่ความ อ่านะคุณใส่ร้ายใส่ความหนูนะ
คดีป่าไม้ตัดสินไวค่ะ มีคำสั่งมาแล้วว่ามุก คดีต้องตัดสิน ภายในหกเดือน <coughs> อ่าป้าน้อยสวัสดีครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันบอกว่าแค่การสวมสิทธิ์ มันบอกว่ามันไม่ได้บุกรุก นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ามันบอกว่าอะไรล่ะ มันบอกว่าเจ้าของเดิมน่ะ เจ้าของเดิมมีสิทธิ์ มันพูดแบบนี้นะมันเข้าไปเอ่ออะไรนะ เข้าไปทำโดยไม่รับอนุญาต นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันพูดแบบนี้
นี่นะคะไม่ได้กังวลเลยค่ะนะการที่เราไปหาหัวหน้าศาลเราก็ถามค่ะนะเพราะอะไรค่ะเราไม่รู้เรื่องข้อกฎหมายค่ะเราถามหมดค่ะ ท่านก็ตอบดีมากค่ะนะอืมนะท่านก็บอกนะคะนะให้ยอมรับสารภาพซะอืมนะ แล้วก็อะไรล่ะคดีแพ่งนะก็บอกให้รับสารภาพแต่หนูมึนค่ะนะหนูอยากเข้าคุกค่ะ
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านะ ยังเข้าใจว่าสวมสิทธิ์อยู่บ่หรือยังไงครับตอนนี้ฮะ นะ
ถ้าเข้าใจแบบนั้นทำไมไม่สู้เลย
เข้าใจแบบนั้นทำไมไม่สู้เลย จะไปยอมรับสารสารภาพทำไม ไหนบอกว่าเจ้าหน้าที่น่ะออกอะไรให้เรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรือ ฮะ <coughs> อ่าออกเอกสารให้ไม่ ไม่ใช่หรือที่ออกมาพูดน่ะนะ จะเอาความไหนกันแน่ทีนี้ฮะ
นี่นะคะเอกสารแต่ละฉบับฉบับค่ะอยู่ผู้นำก็ฉบับหนึ่งค่ะอยู่เจ้าหน้าที่ก็ฉบับอยู่หนูก็ฉบับหนึ่งค่ะมันเป็นแบบนี้นะ พวกมึงอย่าหวังว่าจะรังแกกูได้นะ
อ้าว ทำไมล่ะฮะ ทำไมเอาไม่เอาไปสู้ล่ะ ว่าเจ้าหน้าที่อนุญาตให้นะมียงมียันนะนะ อ่าตอนนี้ก็ปากดีครับพี่น้อง <coughs> เออตอนนี้ก็ปากดีครับพี่น้อง เอฟ ซี คิดว่าจะรอด
นี่นะคะ ในคดีเอ่อในคดีอาญาค่ะ เราก็ยอมรับสารภาพไปแล้วค่ะนะ ตอนนี้เราก็สู้แพ่งค่ะนะ
อ่า
นี่นะคะเราก็สู้แพ่งค่ะนะ ตอนนี้สู้อะไรคะ เพราะอะไรคะ เราเอ่อ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ค่ะ ประเมินความเสียหายนะคะนะ เจ็ดหมื่นแปดค่ะนะเราก็เลยสู้ค่ะมันเยอะเกินไปค่ะนะ เออ นี่นะคะเจ้าหน้าที่กลั่นแกล้งค่ะ อืม แล้วก็ประเมินนะคะเกินความเป็นจริงค่ะเราจะสู้ค่ะเพื่อเผลอไม่ได้เสียสักบาทเลยค่ะนะ งานนี้นะคะนะ คดีอาญามันจบไปแล้วค่ะคดีป่าไม้มันจบไปแล้วค่ะนะ เผลอๆไม่มีคดีความด้วยค่ะ เอฟ ซี นะ
<laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้เพิ่งเริ่มต้น อย่าไปให้กำลังใจตัวเองขนาดนั้นอย่าไปหลอกตัวเองอย่าไปหลอก เอฟ ซี ตัวเอง นะ ถ้าสวมสิทธิ์ทำไมไม่สู้ ฮะ เออทำไมไม่สู้ครับ ฮะ โอ้ยตายแล้วเพิ่นว่าผมบ่ได้ไปบุกรุก เดี๋ยววันนั้นนะ <laughs> เจ้าหน้าที่จะพาเพิ่ม เอ่ออะไรเข้าไปอีกนะ ไปปรึกษาทนายตัวเองดีๆนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเพิ่มเข้าไปอีกนะ <laughs> อ่าการที่เอารถอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี การที่เอารถแมคโครนั่นนะ เข้าไปขุดสระเข้าไปล้มต้นไม้เดี๋ยวมึงเข้าไปพูดนะ อ่านะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับหน้าเสแลนอยู่ตรงนั้นนะครับนะ <laughs> โอ้กูจะไม่อยากจะคิดสงสารเลยนะ <laughs> อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวนะ <coughs> ตอนนี้ มันอยู่ที่ใครครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเขายังไม่อยากพูดเยอะนะ อ่าให้มึงพูดไป นะ ให้มึงพูดไปเดี๋ยวไปซอกตายที่ศาลนะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออจบจังใด <coughs> บ่ท่านได้สืบฮอดพยาน อ่ามันก็บอกว่ามันจบแล้วมันรับสารภาพแล้ว รับสารภาพแล้วไม่มีความผิดเลย นะเรายอมรับไปแล้วค่ะนะตอนนี้เราก็สู้เรื่องแพ่งค่ะ เอฟ ซี ฮะ เออ นะ เราสู้เรื่องแพ่งค่ะนะ สู้เจ็ดหมื่นแปดค่ะนะเพราะอะไรครับประเมินความเกินความเป็นจริงค่ะนะ นั่นไงครับอันนี้มันแค่เริ่มต้นกูบอกมึงเลยนะ
นี่นะคะอย่ามาขู่เลยค่ะไม่ได้กลัวหรอกค่ะนะ ไม่ได้กลัวสักเม็ดเลยค่ะนะ เพราะอะไรคะ เราขึ้นลงขึ้นศาลบ่อยค่ะ เอฟ ซี นะ จนผู้พิพากษาจำหน้าได้เราหมดแล้วค่ะนะ ท่านก็เป็นกันเองมากเลยค่ะนะ ท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไร
มันพูดแบบนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออโอ้ยตายแล้วนะครับนะ
นี่นะคะอัยการก็เป็นคนของเราค่ะนะ เคยไปทานข้าวด้วยกันค่ะ นะ อืม เคยทำงานร่วมกันมาก่อนค่ะในคดีใหญ่ค่ะนะ
โอ้ยตายแล้วจักมันเมดบัดนี้พี่อุ้ยบัดนี้ครับ โอ้บัดนี้ครับพี่อุ้ยโอ้มาแต่ไสอีกเนาะบัดนี้ครับพี่น้อง
อาจจะไปเรียนปอโท
โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แอดมินมาแล้วนะครับหลังมาจาก ไปเรียนปโทมาโอ้ยเรียนหนักนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้เอดมินมาแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้นะ
ผู้ใดขึ้นหอดแอดมินคอย
โอ้ โอ้ก็ดีนมดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะครับ เอฟ ซี ก็ถามหาทุกคนทุกคนแอดมินมาแล้วนะครับวันนี้นะ <coughs> แซะเขาตลอดเขาไม่เคยแซะใครก่อนเออนะ มันเป็นแบบนั้นไงมั่นอกมั่นใจตัวเองไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เพราะอะไรครับ บักทนวยนั้นไงหลอกมึงไง อ่านะครับนะ บักตะรวยหลอกเอาเงินมึงทีนี้โอ้ยอีเวนนะครับ
เจ้าใคร ไม่ได้ถึกหลอกละ
อ่า ฮะ
ไม่ถึกหลอกละแล้วเต็มใจให้หลอก
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกว่าท่าน
อืม
อ่าก็รอลุ้นรอลุ้นนะครับอันนี้แค่เริ่มต้นนะยังไม่ได้สืบพยงพยานเลยนะ ไม่ใช่ว่ามึงรับสารภาพเลยมึงจะไม่ผิดนะ
มันจบไปแล้วค่ะนะมึงจะเอาอะไรกับกูอีก
นะเดี๋ยวนะ ภาพรถแมคโครหรือภาพวิดีโอนะ เดี๋ยวไปพูดเอาเองนะว่าไม่ได้บุกรุกนะ เดี๋ยวไปพูดเอาเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจะตามเข้าไปอีกจ้านะ อ่าพูดให้มันออกนะเวลาขึ้นศาลนะอ้าวหยวกน้ำอ้าวคุณบุกรุกไหมนี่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 
ฉันไม่ได้บุกรุกค่ะฉันแค่สวมสิทธิ์
อ่า <coughs> นี่ ฮะ ฉันไม่ได้บุกรุกค่ะฉันสวมสิทธิ์ค่ะ
เอาสิทธิ์อะไรมาสวมครับ
เอาสิทธิ์อะไรมาสวม โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องไอ้สวมสิทธิ์คือแม่เพิ่นล่ะแม่เพิ่นเว้า
นี่นะคะพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ค่ะนะ ก็บอกว่านะคะเนาะมันคือการสวมสิทธิ์ค่ะเราไม่ได้บุกรุกค่ะ การที่เราเข้าไปโดยที่ไม่รับอนุญาตค่ะ
อ้าวนั่นล่ะ เออยังไม่ได้เข้าคอกพยาน เออเออไม่ได้เข้าคอกสาบานตนเลยจะรีบจบไปไหนเอามันจะจบเนาะ เออนะ <coughs>